คุยกันนะครับผมว่าจะมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณพิชัยนริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกันครับผม
สวัสดีครับคุณพิชัยครับ
สวัสดีครับกันตินันครับ
ครับผมดูปรากฏการณ์ช่วงนี้นะครับเริ่มที่เรื่องของคุณอนุทินก่อนช่วงนี้คุณอนุทินเนี่ย รับงานเยอะอย่างนี้โดนโจมตีหนักขนาดนี้ครับคุณพิชัยมองปรากฏการณ์นี้ยังไงบ้างครับ
<laughs> ก็น่าเห็นใจนะครับผมว่าตอนนี้ทุกคนก็เครียดกันนะครับ
อ่า ครับ
ผมเองก็อยากให้มองทุกด้านนะครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยที่ผ่านมาก็พลาดหลายเรื่องนะครับแกก็ไม่อาจจะปากไวไปหน่อยพูดเร็วไปหน่อยผมก็ขออนุญาตนิดหนึ่งว่าผมกับคุณอนุทินนี่รู้จักกันนะครับก็
ครับ ครับผม
อยากให้กำลังใจแกแล้วก็ให้แกระวังนิดหนึ่งว่าเวลาการที่จะพูดจะอะไรต้อง กำหนด สโคปให้ดีไม่งั้นพอพลาดแล้วมันจะทำให้เสียกำลังใจกันหมดแล้วก็ในภาวะที่มันยุ่งเยอะยากขนาดนี้เนี่ยต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมมองกันนะครับครับผม
อ๋อครับผมแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็ยังทำหน้าที่อะไรกันอย่างปกติพอเจอสถานการณ์ด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 แบบนี้ด้วยใช่ไหมครับที่ทำให้มันแบบพอมันเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างขึ้นมันเลยแบบ มันมีความวุ่นวายด้วยครับ
ครับ ผมว่า อาจจะเป็นข้อมูลบางอันที่แกคืออาจจะคิดเร็วครับแกอาจจะรับข้อมูลบางอันอย่างวันนี้ที่มีข่าวว่า
นะฮะ
หมอบางคนไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปปาร์ตี้ทำให้เป็นแล้วแกก็ยกอันนี้ขึ้นมาโดยที่แกเหมือนกับพูดรวมๆก็เลยกลายเป็นคนเข้าใจว่าไปต่อว่าทั้งหมดซึ่งผมเองก็ว่าผมว่าแกก็มีการพลาดในการสื่อสารแต่ผมคิดว่าจิตใจก็คงไม่ได้คิดว่าจะไปว่าใครนะแต่ว่าเรื่องการพลาดการสื่อสารแกเป็นอย่างนี้หลายหนแล้วนะก็อยากให้แกระวังนิดนึงนะครับผมพูดตรงๆนะครับผม
ครับ ครับผม อืม
อาจจะถูกนั่นด้วยฮะ ถ้ามองดูอาจจะเครียดเรื่องสอชใช่ไหม
ครับ
ที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้ปลัด
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขทำหน้าที่แทนหมดแล้วรัฐมนตรีอยู่ไหน
ครับ ครับผม
จริงๆถ้าสอชที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
มีทั้ง ตั้งปลัดหมดเลยใช่ไหมฮะแล้วปลัดเนี่ยก็มีหน้าที่แทนรัฐมนตรีหมดเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็กลายเป็นว่า รัฐมนตรีที่ทดแทนอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์เอ่ยกระทรวงต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขเอ่ยเนี่ย
ครับ
แสดงว่าไม่มีความสามารถแล้วหรือหม
อ๋อ
ดความสามารถในการบริหารแล้วหรือต้องเอาปลัดมาแทนอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนสนใจแล้วก็สงสัยกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้นมันคล้ายๆกับเมื่อสมัยก่อนเหมือนกับปฏิวัติสมัยก่อนนะใช้ปลัด
ครับ อ่าอ่า
แทนรัฐมนตรีจะได้
ครับ
เขาคงก็ถ้าคนอายุรุ่นผมเนี่ยสมัยก่อนก็เวลาปฏิวัติก็ใช้ปลัดมาแทนรัฐมนตรีกันหมดสมัยในอดีตนะครับก็เลยมีความรู้สึกเอ๊ะย้อนอดีตว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับผม
อืมแต่ตอนนี้รัฐบาลเขาก็ดูจากผ่านสถานการณ์การประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินมา24ชั่วโมงแล้วใช่ไหมจนถึงวันนี้น่า24 ชั่วโมงแล้วก็ยังสถานการณ์อะไรทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องการ
ครับ
เรื่องข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆก็ยังปกติดูนะยังไม่มีอะไร แต่ช่วงนี้อาจจะแบบประเด็นอาจจะน้อยหน่อย
ครับอันผมเองก็ ยังงงๆว่าทำไมถึงจะ ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรจริงมันควรต้องคิดว่าจะทำอะไรให้มันเด็ดขาดเพื่อจะได้แก้ปัญหาให้เร็วนะครับ
ครับ
ถ้าจะประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วยังลากไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยผมเองไม่ทราบว่าจะประกาศทำไม ไอ้ประธานโทษนะครับมันก็ต้องควรจะมีเรื่องฉุกเฉินขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วเรื่องจะทำอะไรแล้วจะให้จบเร็วยังไงก็บอกว่าเจ็บแล้วจบใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเจ็บแล้วจบเลยแล้วก็มีความพยายามจะบอกว่าคนวิพากษ์วิจารณ์อย่าวิพากษ์วิจารณ์เลยปล่อยเขาทำงานเถอะ
อืมอืม
จำได้ไหมฮะตอนปฏิวัติเนี่ยก็บอกเลยว่าอย่าวิพากษ์วิจารณ์เลยให้เขาทำงานเถอะแล้ว5 ปีเป็นไงฮะมันก็เจ๊งกันอยู่
อืม
<laughs> ทุกวันนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เปิดใจกว้างคือรัฐบาลเนี่ยทำพลาดมาเยอะพิสูจน์แล้วว่าพลาดมาเยอะแล้วก็มาบอกว่าคนอย่าวิพากษ์วิจารณ์เลยคนปล่อยให้เขาทำงานกันเถอะตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องสามัคคีแต่คุณทำอะไรคุณทำพลาดหมดอ่ะแล้วพอถึงเวลามาอีกทีพลาดกันเละกันหมดแล้วแล้วก็ทุกคนต้องมา
อ่า ใช่ อ่า ครับ ครับ
รับผลกระทบจากการกระทำผิดพลาดของคุณเหรออันนี้คือสิ่งที่ผมห่วงนะครับผมเองก็ให้กำลังใจนะครับรู้ว่าภาวะอย่างนี้แต่ว่าคุณก็ต้องฟังคนอื่นด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณทำกันอยู่เนี่ยคุณไม่เคยคิดกันล่วงหน้าเลยนะจริงๆแล้วถ้าเราดูนะครับตอนช่วงที่
ครับ
จำนวนติดเชื้อมันนิ่งเนี่ย
อ่า ครับ
รัฐบาลและต่างประเทศของเราเนี่ยนิ่งอยู่ตั้งนานใช่ไหมฮะแต่ต่างประเทศเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยทั้งอิตาลีทั้งสเปนทั้งอเมริกาขึ้นเยอะหมดแต่เรากลับคิดว่าเราไม่เป็นอะไรทั้งที่เรารู้ถ้าต่างประเทศมันขึ้นเราก็ต้องขึ้นเราก็ควรจะต้องมีมาตรการอะไรจะบล็อกจะปิดจะอะไรมันก็ต้องทำอยู่แล้วเราก็ปล่อยให้มันมีปัญหาขึ้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันทั้งที่ปัญหาที่เราสามารถจะแก้ได้ถ้าเราไปดูอย่างสิงคโปร์เอ่ยดูอย่างเกาหลีใต้เอ่ยเนี่ยเขามีมาตรการต่างๆออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็สามารถควบคุมได้ตอนเขาที่เขาเกิดพร้อมเราเนี่ยหรือเขามากกว่าเราเขาก็นิ่งเลยใช่ไหมฮะยกตัวอย่างนะครับเลยอยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างและการที่เราไม่บอกกันเลยไม่เตือนกันเลยเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาแล้วก็รัฐบาลก็ทำกันดุยๆไปแล้วอย่างเศรษฐกิจเนี่ยก็ปล่อยเละกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
ก่อนมีโควิดก็เละแล้วถ้าตอนนี้มีโควิดก็ยิ่งไปกันใหญ่พอบอกว่าปีนี้จะเหลือติดลบ
อือฮึ
แบงก์ชาติบอกจะติดลบ
ติดลบ 5.3
5.3 ซึ่งผมเองคิดว่าอาจจะหนักกว่านั้นด้วยนะฮะผมมองจากภาวะที่เป็นอยู่เนี่ยอาจจะหนักกว่านั้นถ้าหนักกว่านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหามากขึ้นอะไรเงี้ยผมมองอย่างนั้นนะครับว่า
อ่า นะฮะ ครับ
5.3 เนี่ยแล้วคุณอุตมะบอกว่า 5.3 เนี่ย
ครับ
ไม่ตกใจ <laughs> ผมเห็นยังตกใจเลยถ้าคุณอุตมะไม่ตกใจเนี่ยคนทั้งประเทศต้องตกใจนะเพราะว่า
อือฮึ
ใช้ที่คุณอุตมะไม่ตกใจนะผมว่าเพราะว่ามันหนักมากนะลบ 5.3 นี่หนักที่สุดในรอบเท่าไหร่10
ครับ
กว่าปีเลยนะฮะ
อ่าฮะ
ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังเป็นปัญหาที่รัฐบาลเองยังไม่มีทิศทางที่จะ ทำอะไรเลยผมว่านะเอามาก็มาแจกแล้วแล้วยังไงต่อถ้าคุณมองอนาคตไหมถ้าเกิดมันลากยาวคุณจะทำยังไงต่อ
ครับ
ใช่ไหมฮะสถานการณ์อาจจะไม่แน่นอนผมมองงั้นนะครับ
ครับ ครับแสดงว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบหรืออาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้เหรอฮะ
ผมมองว่ามันอยู่ที่การดำเนินการมากกว่าไม่ใช่อยู่ที่ว่าภาวะฉุกเฉินถ้าคุณดำเนินการดีคุณคิดดีคุณทำดีอย่างต่างประเทศเนี่ยเขาเห็นต้องประกาศภาวะฉุกเฉินเขายังสามารถจัดการต่างๆได้เลยใช่ไหมฮะ
อือฮึ ครับ
ถ้าคุณจะประกาศภาวะฉุกเฉินคุณต้องมีมาพร้อมมาตรการดิไม่ใช่คุณว่าประกาศภาวะฉุกเฉินปุ๊บอ่ะแล้วคุณก็ไม่ทำอะไรก็เหมือนเดิมทุกอย่างแล้วคุณจะประกาศทำไม
อ่า ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะในความเป็นจริงแล้วมันมีเรื่อง
ครับ
ประกาศภาวะฉุกเฉินเรื่องโรคติดต่อก็มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะมัน
ครับ
ใช้แล้วแต่จะใช้ได้ต่างๆกัน ลักษณะที่เป็นอยู่เนี่ยก็ห่วงว่าที่เขาจะออกมาเรื่องของการที่จะมาจัดการความเห็นต่างใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะหา fake news ไม่รู้ใคร fake news กันแน่รัฐบาลที่ผ่านมารัฐบาลออก fake news เยอะไปหมด <laughs> ใช่ไหมว่ามี
ฮะ
หน้ากากอนามัย200 ล้านชิ้นพร้อมแล้วไม่หายไปไหนหมด
ครับ
แอลกอฮอล์ไม่หายไปไหนหมดยกตัวอย่าง
ครับ
ถ้าผมไม่มาท้วงเรื่องว่ามีใบอนุญาตส่งออกหน้ากากอนามัยนะที่เห็นอยู่เนี่ยป่านนี้ก็ยังส่งออกกันอยู่เลยแล้วรัฐมนตรี
ครับ
พาณิชย์ก็บอกว่าอนุญาตถูกต้องให้คุณภาวะอย่างนี้เนี่ยคุณส่งออกได้ยังไง
อ่า
คุณจะอ้างว่า BOI คุณจะอ้างว่าทำตามอะไรก็ตามคนไทยไม่ใช้มันใช้ได้หมดฮะผมว่ามันอ้างกันแบบมั่วกันไปหน่อยแล้วใช่ไหมฮะและในภาวะที่ประเทศมีปัญหาเนี่ยบริษัทต่างๆก็ต้องเข้าใจคุณสั่งหยุดห้ามเขาส่งเนี่ยมันทำได้ใช่ไหมฮะเหมือนกับว่ามันบอกว่าอาหารขาดแล้วบอกว่า
ครับ ครับ
บริษัทส่งขนมปังส่งไปได้เลยเพราะว่าคนไทยไม่กินขนมปังเกี่ยว ไหมฮะมันไม่ใช่ไงคือในแง่ความเป็นจริงเนี่ยพออะไรที่ทดแทนกันได้อะไรใช้ได้ในประเทศอะไรที่ช่วยให้คนไม่เจ็บไม่ตาย มันต้องทำก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะเป็นคุณมีอำนาจเต็มที่อ่ะคุณไม่สั่งห้ามพวกนี้คุณก็แย่แล้วแล้วคุณไปอ้าง BOI ไปอ้างว่าเป็นมีลิขสิทธิ์อะไรผมว่าบ้าไปแล้วอ่ะพูดตรงนะความคิดผมอ่ะมันอ้างเกินไปเพื่อหาผลประโยชน์กันมากกว่าในความคิดผมนะไอ้นี้ไข่ก็มาแพงอีกใช่ไหมคนก็เดือดร้อนอีกก็ไข่แพงอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะครับครับผม
ครับ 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 อือฮึครับผมแล้วอย่างเงี้ยรัฐบาลเนี่ยเขา มอบหมายให้กระทรวงการคลังเนี่ยดำเนินการใช้จ่ายเยียวยาโดยให้วงเงิน5,000 บาทเนี่ย คิดว่ามันใช้ได้ไหมครับ
ครับ อย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยมีคนส่งรูปให้ผมดู
มันสามารถใช้ได้จริงไหม ครับ
ให้คนไปอธนาคารกองออมสินยาวเหยียดเลยอ้าวคุณบอกไม่ให้ ใช่ไหมฮะไม่ให้โซเชียลให้มี social distancing แล้วคุณให้คนอเข้าแถวกันเป็นยาวเหยียดคุณไม่จัดระบบเลยคุณตั้งใจให้มันติดเชื้อกันหรืออีกหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ผมว่าจริงๆคือในปริมาณเนี่ยผมเองก็ต้องคิดว่ามันก็ต้องในสัดส่วนที่เหมาะสมคุณต้องแผนอนาคตด้วยใช่ไหมฮะคราวนี้ก็ต้องคิดให้ดีเพราะถ้าเกิดมันลากไปยาวเนี่ยถ้าแจกเยอะๆเลยเนี่ยก็จะเป็นปัญหาในความคิดผมนะผมเองได้ส่งถึงได้บอกว่าให้มีการทำนโยบายการเงินและนโยบายการคลังพร้อมไปด้วย
ครับ อือฮึ ครับ
ไม่ใช่ว่าจะแจกเงินกันอย่างเดียวเพราะอย่างเช่นเรื่องอัตราดอกเบี้ยผมบอกให้มันลงไป 0% เลยอเมริกาก็ลง 0% คุณก็ช่วยหน่วยธุรกิจได้เยอะแล้วไม่ให้เจ๊งให้ยังจ้างงานกันได้อยู่นะฮะหรือว่า
ครับ ครับ
เอาแบบ soft loan 500,000 ล้านเลยเนี่ยที่ผมเองแนะนำไปแต่แรกว่าให้ 0% 500,000 ล้านเลยตอนนี้ก็มีมา 150,000 ล้านแต่เห็นธนาคารออมสินออกให้อยู่แต่ว่ามันน้อยเกินไปอะผมว่ามันไม่น่าจะ
ครับ
work หรอกใช่ไหมฮะแล้วก็คิด
ครับ
3% บริษัทต่างๆเขาหยุดกันอยู่หมดอะคุณไม่ช่วยเขาตอนนี้คุณจะช่วยตอนไหนถูกไหมฮะรัฐเองก็อาจต้อง
ครับ
subsidy เรื่องดอกเบี้ยบางส่วนผมว่าคือรัฐเองต้องคิด dynamic หน่อยฮะผมว่าตอนนี้หรือว่าการที่จะต้องพิจารณางบประมาณใช่ไหมตัดงบประมาณมา 3% 5% ลงแรกก่อนทุกอันตอนไหนที่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็เอามาก่อนแล้วก็เอามาใช้ช่วยคนในเรื่องโควิดก่อนเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างหยุดหมดอะเรื่องไหนคุณต้องพิจารณาเดี๋ยวว่างบประมาณอะไรที่มันตอนนี้มันใช้ไม่ได้ใช้ก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคุณก็ตัดออกมาก่อน
ครับ
3% 5% เริ่มต้นก่อนแล้วก็ถ้าจำเป็นก็ถึง 10% อะไรเงี้ยก็ค่อยดูกันอย่างอาวุธเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ต้องนาทีนี้มันอาวุธต้องอาวุธอะไรที่สู้กับ โควิดแล้วอ่ะไม่ใช่อาวุธที่สู้กับ ศัตรูอื่นแล้วอ่ะศัตรูที่แท้จริงคือตอนนี้คือเชื้อไวรัสอ่ะถ้าคุณไม่ซื้ออาวุธไม่ป้องกันเชื้อไวรัสคุณก็แย่กันแล้วอ่ะใช่ไหมฮะความคิด
ครับผม
ครับ
คือแสดงว่าช่วงเนี้ย รัฐเนี่ยเขาดำเนินแผนเต็มที่แล้วจากในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิด-19 ทีนี้ในมุมมองของท่านเนี่ยครับท่านมองว่ารัฐบาลเนี่ยเดินแผนในทางแก้ไขปัญหาโควิด -19 เนี่ยถูกทางไหมครับตอนนี้
ผมว่ายัง เขาเดินผิดมาตลอดนะครับถ้าจำแต่แรกเลยเดินภาษีแต่แรกที่ผมเคยบอกมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าจะปิดประเทศไม่ปิดประเทศใช่ไหมฮะ
อือฮึ
จนกระทั่งเรื่องว่ามาปิดสรรพสินค้าแล้วอันนี้ให้คนแห่กันกลับใช่ไหมฮะคนแห่กลับวันนี้เชื้อโรคก็ติดไปออกกระจายไปต่างจังหวัดส่วนหนึ่งก็มาจากเพราะว่ารัฐปิดโดยไม่ได้มีการเตรียมการอยู่จริงๆแล้วถ้าจำกันได้เนี่ยผมเองบอกเลือกว่าแล้วว่าเวลารัฐจะทำอะไรจะปิดอะไรผมเตือนไว้ก่อนแล้วนะให้คิดให้ละเอียดต้องดูรายละเอียดให้พร้อมว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่คุณต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมฮะเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
ออนไลน์ทุกอย่างทำพร้อมหรือไม่เรื่องผลกระทบต่างๆพร้อมไหมอย่างเนี้ยพอคุณปิดปุ๊บคนวิ่งกลับหมดกลายเป็นออกันรถทัวร์รถบัสใช่ไหมฮะ
ครับ
ติดโรคกันหรือเปล่ามันก็เป็นปัญหาอีกใช่ไหมคันที่ต่างจังหวัดก็กระจายละคันที่คุณตรวจยากแล้วเพราะต่างจังหวัดคุณไม่มีเครื่องไม่มีอะไรอะไอสารในอุปกรณ์ในการตรวจด้วยใช่ไหมฮะ
อือฮึ ครับ
สารเคมีในการตรวจก็น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเองตอนนี้ไม่รู้ติดมากน้อยขนาดไหนผมว่าที่ผ่านมาผมไม่คิดว่ารัฐบาลทำถูกต้องนะครับผมว่าพลาดกันมาตลอดแล้วก็ยังไม่อยากให้คนวิพากษ์วิจารณ์มันก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าคุณเองทำพลาดมาตลอดต้องเรียนตรงๆใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ
แล้วจริงๆมันควรจะต้องปิดตั้งช่วงที่มันนิ่งเนี่ยมันควรจะต้องหามาตรการมาปิดแล้วไม่ใช่ว่ามาปิดเอาตอนที่คุณเริ่มรู้ว่ามันจะแย่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมเริ่มตัวเลขมันเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วคุณจะเริ่มมาเหมือนกับมาล้อมคอกแล้วอ่ะซึ่งผมว่ามันไม่รู้กระจายไปขนาดไหนแล้วในความคิดผมนะครับเป็นห่วงครับเป็นห่วงคือเป็นห่วงหลักคิดรัฐบาลต้องคิดล่วงหน้าไม่ใช่ว่าปล่อยให้เกิดขึ้นแล้วค่อยมานั่งคิดตอนนี้มันทั้งโลกเนี่ยเขาคิดอะไรล่วงหน้าหมดอ่ะคือ
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
ทำอะไรที่ เร็วขึ้นแล้วก็มากกว่าเดิมนะฮะ too much too soon เนี่ยดีกว่า too little too late นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมเคยบอกมาตลอดคือประเทศที่รอดพ้นเนี่ยคือ too much too soon คือ
ครับ
ตัดสินใจทำเร็วๆเลยปิดกั้นเลยดีกว่าทำช้าแล้วก็ปล่อยให้มีปัญหาอย่างอิตาลีเนี่ยทำช้าใช่ไหมฮะปล่อยให้เชื้อแล้วหัวเราะตลกกันสุดท้ายเนี่ยตายกันโอ้โหตอนนี้เท่าไหร่
ครับครับ
7-8 พันแล้วตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ยกตัวอย่างครับก็เป็นห่วงครับรัฐบาลต้องคิดให้ดีนิดนึงแล้วก็หลายคนก็เป็นห่วงว่าเราจะมีการแบบว่าคุมอำนาจอย่างนี้ไปนานๆหรือเปล่าซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันนะครับก็อยากให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาให้เสร็จแล้วก็กลับทำบ้านเมืองให้มาอยู่ปกติประเทศจะเดินหน้าต่อได้ครับผม
ครับ ครับผมทีเนี้ยมันมีข่าววันนี้สดๆร้อนๆเลยก็คือว่าคุณสมคิดเนี่ยครับเขาเตรียมการที่จะกู้เงิน200,000 ล้านบาทเพื่อสนับสนุนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดที่3ซึ่งมาตรการชุดนี้เขามีเพื่อ สร้างมาเพื่อรับมือพิษไวรัสโควิด -19 สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะเลยครับคือเขาจะเน้นเรื่องการจ้างงานทำกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะได้ผลมันจะช่วยหรือมันจะมีผลไหมครับอันนี้
ก็เรียนตรงๆว่า5 ปีกว่าที่แกทำมาเนี่ยแกยังไม่เคยอะไรทำอะไรได้ผลเลย <laughs> ประธานโทษนะครับเศรษฐกิจตอนที่จะมีโควิดเหลือ
นะฮะ
1.6 อ่ะแล้วถามว่าได้ผลไหมแล้วตอนนี้ถ้าเกิดทำทำไมไม่ทำตั้งแต่ก่อนหน้านี่ที่มันได้ผลน่ะผมว่ามันจะเป็นปัญหาเพราะว่าหลักคิดเขาคิดอะไรเล็กๆแล้วก็คิดอะไรเรื่องการแจกเงินการกู้เงินแล้วมันไม่ได้คิดถึงเรื่อง แนวคิดอื่นๆที่จะสร้างประเทศให้มันเจริญก้าวหน้าผมว่ามันจะเป็นปัญหามากกว่าจะสร้างหนี้ให้เพิ่มขึ้นมากกว่าจากที่เสียงที่ได้ยินนะครับเพราะว่าคือมันต้องพิสูจน์ต้องรับความจริงว่าที่พิสูจน์แล้วว่า5
อ่า
ปีผ่านมาทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ย
ครับ อืม
ทำล้มเหลวนะฮะต้องเรียนตรงๆว่า5 ปีเนี่ยทั้ง IMF ทั้ง World Bank ทั้งทุกองค์กรก็บอกว่าเราเนี่ยโตต่อศักยภาพตลอดแล้วก็มีปัญหานะการเจรจาการค้าไม่ได้ไม่มีการลงทุนแล้วเราจะ
ครับ ครับผม ครับ
200,000 ล้านจะมาฟื้นอะไรได้มันก็เป็นการกู้มากขึ้นแล้วก็มาแจกมากขึ้นหรือเปล่ายังไม่เห็นรายละเอียดนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ไม่มองอะไรที่มันมี
ครับ
creative idea หน่อยใช้นโยบายการเงินนโยบายการคลังผสมกันเพื่อที่จะให้มันสามารถดำเนินประเทศให้ก้าวหน้าต่อไปได้เนี่ยแล้วก็สร้างความมั่นใจกลับมาได้เนี่ยผมว่าประเทศมันจะเดินยากผมว่ามันก็คงเพียงแต่เหมือนกับไงอ่ะแกก็แบบพูดไปเรื่อยอ่ะสร้างนู่นสร้างความหวังไปเรื่อยแล้วเหมือนกับปี61ก็บอกว่าคนจนจะหมดไปอ่ะตอนนี้คนจนเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
World Bank บอกคนจนเพิ่มขึ้น 2-3 ล้านคนอ่ะที่5 ปีที่ผ่านมายกตัวอย่างนะครับอันนี้คือที่ผมไม่ได้ใส่ร้ายเองนะผมก็พยายามจะอธิบายบอกมาตลอดรัฐบาลก็พยายามไม่เคย
อ่า ครับ
เชื่อไม่เคยเชื่อและไม่เคยฟังแล้วก็จับผมไปเรียกปรับทัศนคติใช่ไหมผมถึงบอกให้คุณออกไอ้นี่มาเนี่ยเพราะผมโดนไงผมเคยโดนให้ผมอธิบายเศรษฐกิจผมอธิบายว่ามันแย่มันมีปัญหาอะไรคุณกลับมาเรียกผมทั้งที่ผมเองก็ไม่ได้ด่าอะไรคุณเป็นหมูเป็นหมาอะไรไม่มีใช้คำหยาบนะก็ใช้แต่
ครับ ครับ
ตัวเลขต่างๆทางของราชการด้วยซ้ำอธิบายว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแล้วจะเดินต่อยังไงอะไรเงี้ยผมว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะ
ครับ ครับ
ให้กำลังผมอยากให้กำลังใจรัฐบาลนะให้แก้ไขได้แต่ก็เป็นห่วงครับว่าถ้าเกิดคุณคิดอยู่อะไรอย่างนี้แล้วก็วันนี้ก็ส่งคนมาว่าบ้าบอ
ครับ
มาโต้ผมแบบที่ไม่ได้มีสาระคุณไม่ได้บอกว่าผมพูดผมถูกหรือผิดเพราะข้อมูลที่ผมพูดก็คือถูกหมดอะใช่ไหมฮะแล้วคุณก็ไม่ฟังแล้วผมก็เสนอแนวความคิดต่างๆให้คุณแก้ไขคุณก็ไม่แก้ไขอย่างเช่นการที่จะให้สุ่มตรวจหมดเยอะๆอย่างเกาหลีเนี่ยเขาใช้วิธีสุ่มตรวจเยอะๆนะฮะใช้แบบ
ครับ ครับ
300,000 400,000 คนเลยอ่ะเพื่อกันคนไม่ให้แพร่ระบาดซึ่งตอนนี้ไม่มีชุดตรวจราคาถูกอ่ะไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยคุณก็ใช้พวกเนี้ยสุ่มตรวจคุณฟังไหมคุณอ่านรายละเอียดไหมคุณก็ไม่อ่านคุณพอใครออกมาติอะไรมันเสนอแนะอะไรคุณก็หาว่าเขามาด่าคุณคุณไม่ฟังอะไรเลยเนี่ยประเทศมันจะเดินยากผมว่าเพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็ทำเละหมดอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมฮะผมว่าอยากให้เปิดใจแล้วก็อยากให้ดูถ้าเป็นไปได้
อือฮึ อ่า ครับ ครับ
ก็จริงๆเปลี่ยนคนทำก็ดีนะเพราะว่ามันคนทำปัจจุบันมันทำแล้วมันไม่ไหวแล้วอ่ะผมว่าขนาดภาวะที่มันดีคุณยังทำเละเลยและภาวะเละคุณจะทำยิ่งเละขนาดไหนอ่ะประธานโทษนะผมขออนุญาต
อ่า อือฮึ
พูดตรงๆนะครับไม่ได้จะไปว่าอะไรเขาแต่ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเลขครับผม
อ่าอ่าครับ ครับผมนี้สุดท้ายแล้วครับอยากจะอ่ะยังไงเสียพระราชกำหนดฉุกเฉินก็ประกาศใช้แล้วนะครับ24ชั่วโมงผ่านมาแล้วผ่านมา24ชั่วโมงแล้วของการประกาศใช้ จะฝากอะไรถึงรัฐบาลไหมครับเพื่อที่จะแก้ปัญหา เรื่องโควิด -19 ได้ครับ
ครับ ก็จริงๆก็อยากให้ตั้งหลักให้ดีนะครับวิธีคิดผมบอกอะตั้งหลักวิธีคิดให้ดีแล้วก็ ดูว่าอย่างเรื่องการต้องแยกเรื่องนะครับอย่างเรื่องของการจะแก้ไข การแพร่ระบาดเนี่ย
ครับ
ดูว่าเมืองนอกที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำยังไงแล้วคุณก็ทำอย่างนั้นเขาใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าคุณจะเป็นต้องสุ่มตรวจคุณก็ต้องสุ่มตรวจเยอะๆแต่นี้ เหมือนที่บอกมีอุปกรณ์สุ่มตรวจที่ถูกลงคุณก็เร่งสุ่มตรวจใช่ไหมเยอะๆแล้วมันก็จะดักได้ใช่ไหมฮะขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ ครับ
อะไรจำเป็นต้องปิดก็ปิดใช่ไหมคุณทำเจ็บและจบดีกว่าที่คุณจะปล่อยลากไปใช่ไหมแล้วก็คิด
ครับ
เวลาจะออกอะไรคิดให้เรียบร้อยก่อนคิดให้ทุกครบทุกกรอบก่อนไม่ใช่คุณคิดไปทำไปแก้ไปทำไปแก้เรื่องนี้โผล่เรื่องนี้ถ้าคุณคิดไม่ครบเนี่ยมันปัญหาก็จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะใช่ไหมฮะอันนี้คือเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับส่วนเรื่องของ
ครับ ครับผม
เศรษฐกิจเนี่ยผมมองที่ผมบอกนะฮะก็คือใช้นโยบายการเงินนโยบายการคลังร่วมกันแล้วก็คิดให้ในวงกว้างว่าจะทำยังไงให้ประเทศมันเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่ต้องช่วยระยะยาวเนี่ยคุณจะทำยังไงถ้าเกิด เรื่องนี้มันระบาดไปเรื่อยๆเพราะในจีนเห็นบอกจะเกิดระบาดรอบ2อีกไม่รู้จริงไม่จริงนะถ้ามันอีกก็จะเป็นปัญหาต่อไปอีกก็ต้องดูดีๆว่ารัฐจะมีขั้นตอนในการช่วยเหลือยังไงเพราะเราเองก็ไม่ได้เป็นประเทศที่รวยมากใช่ไหมฮะดังนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินการคลังเราเองก็ต้องระวังนิดหนึ่งแต่แม้ว่าเราจะมีเงินทุนสำรองอยู่เยอะนะครับแต่ว่าเราก็ต้องคิดให้ดีๆว่าจะช่วยอะไรจะดำเนินการอะไรบ้างที่จะช่วยอยากคนที่ผมบอกครับคืออยากให้ช่วยจากระดับล่างขึ้นไปข้างบนเพราะคุณไปใช้เงินเยอะๆข้างบนเนี่ยคุณช่วยได้คนไม่กี่คนน่ะแต่ถ้าคุณใช้เงินจำนวนเดียวกันช่วยระดับล่างได้เยอะตอนนี้คุณต้องเอา
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
survival ของคนส่วนใหญ่ไว้ก่อนแล้วก็ข้างบนก็ค่อยแก้ไขกันอีกทีหนึ่งว่าจะแก้ไขกัน
อืม
นะครับครับ
โอเคครับผมวันนี้ข้อมูลครบถ้วนครับท่านขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับคุณทันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
คุณพิชัยนริพพันธ์นะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับท่านก็ออกมาบอกนะครับว่าก็เข้าใจคุณอนุทินนะครับในจุดที่คุณอนุทินต้องทำงานในช่วงเวลาแบบนี้เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างต้องใช้การวางแผนการทำงานอะไรต่างๆที่ค่อนข้างเยอะนะครับจนอาจจะทำให้เกิดความเครียดแล้วเวลานักข่าวถามอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถตอบได้ตรงกับที่นักข่าวถามนะครับผม ซึ่งคุณพิชัยนริพพันธ์เองก็ยังพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยคุณพิชัยบอกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ย สามารถที่จะทำงานแบบ take action นะครับเห็นตัวเลขที่อาจจะยังไม่เยอะในช่วงนั้นเนี่ยแล้วรีบดำเนินการแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อเป็นการป้องกันเนี่ยอาจจะคิดล่วงหน้าไปสักช็อต2ช็อตอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้สถานการณ์ ไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็จะเบาลงนะครับผมโอเคมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบ ไม่มีเลยไม่ใช่นะครับแต่ก็อาจจะ มีการเตรียมการแล้วเนี่ยพอเวลาปัญหาเข้ามาเนี่ยก็จะได้สามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับผมแต่ถึงยังไงเสียเนี่ยตอนนี้พระราชกำหนดฉุกเฉินก็ได้ประกาศใช้ไปละ24ชั่วโมงละของการประกาศใช้นะครับผมยังไงก็หลังจากนี้ก็รัฐบาลก็ต้อง ตัดสินใจดีๆในการทำอะไรต่างๆและรวมไปถึงเรื่องของการเตรียมการการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจหลังจาก ไวรัสโควิด -19 เนี่ยดีขึ้นนะครับผมแต่ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมในฐานะทีมข่าว Bright TV